รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแว้ง ภายใต้การบริหารงานโดย นายคมกฤษสาหลัง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแว้ง นโยบายที่หนึ่ง นโยบายการศึกษา ภายใต้แนวคิด เรียนดีมีความสุข วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอแว้ง ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพนักศึกษา สกร ระดับอำเภอแว้ง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายรู้และเข้าใจแนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ณ หอประชุมอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบสองถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมศักยภาพและความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายมีความรู้และเข้าใจหลักการกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โดยมีกิจกรรมรับชมการบรรยายดาว และเรียนรู้สเต็มศึกษา เรื่องระบบฐานลงจอดบนดวงจันทร์ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานราธิวาส วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การเพ้นภาพปาเต๊ะ เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษารู้จักการเรียนรู้ทักษะชีวิต และทักษะพัฒนาอาชีพ ณ หอประชุมอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำศาสตร์พระราชาด้านการพัฒนาที่ดิน และน้ำ รวมทั้งวันดินโลก เผยแพร่ให้เป็นที่รับทราบ โดยจัดทำเป็นนิทรรศการ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส นโยบายที่ ห้า ส่งเสริมการอ่านอย่างเป็นกระบวนการ โดยครูต้องเป็นต้นแบบในการรักการอ่าน วรรณรักษ์ได้จัดกิจกรรมครูต้นแบบรักการอ่าน โดยครูได้อ่านหนังสือที่ตัวเองสนใจ เพราะมีการบันทึกการอ่าน และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเวทีเสวนายามเช้าทุกวันพุธ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง โดยมีกลุ่มเป้าหมายจากโรงเรียนบัยตุลอุลามะมาร่วมกิจกรรม ได้แก่กิจกรรมบันทึกการอ่าน กิจกรรมหนังสือน่าอ่าน กิจกรรมอ่านสนุกได้ความรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน โดยได้นำรถโมบายส่งเสริมการอ่าน จากสำนักงานสกรประจำจังหวัดนราธิวาส มาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิเช่น กิจกรรมอ่านสนุกกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแว้ง กิจกรรมตอบคำถามจากการอ่าน กิจกรรมเกมสุโดกุ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส นโยบายที่ หก การลงพื้นที่ตรวจราชการหรือตรวจเยี่ยม วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สกร.ระดับอำเภอแว้ง ได้ต้อนรับคณะนิเทศจากสกร.ประจำจังหวัดนราธิวาส ในการลงพื้นที่นิเทศติดตามการดำเนินงานตามจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด และงานด้านการแนะแนวให้คำปรึกษา ระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน งานด้านการเงิน พัสดุ และการใช้รถยนต์ส่วนกลาง ณ สกร.ระดับอำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านที่ สี่ ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรครูเข้าร่วมเสวนากาแฟยามเช้า และประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่ สิบสอง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลแว้ง อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรครูได้เข้าร่วมประชุมสภาสันติสุขตำบลคอเลาะ เพื่อหารือข้อราชการตลอดจนการรับฟังปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างราชการต่างๆ ณ ที่ทำการกำนันตำบลคอเลาะ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้อำนวยการและบุคลากรครูเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งสุข หนึ่งมัสยิด จิตอาสาพัฒนาศาสนสถานในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยมีกิจกรรมทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ และลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ณ มัสยิดจาเบดัว ตำบลเอราวัณ อำเภอแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้จัดกิจกรรม สคส ปั่นสุข สนุกกับการเรียนรู้ โดยได้จัดทำขนมภูและน้ำ ได้แก่ น้ำใบเตย น้ำอัญชัน และน้ำมะพร้าวหอม บริการให้กับประชาชน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแว้ง จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรครูและตัวแทนนักศึกษา เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาโครงการส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีต่อสุขภาพของเยาวชนในจังหวัดชายแดนใต้ โดยนักศึกษาได้นำเสนอโครงการจัดตั้งชมรมส่งเสริมสุขภาพในชุมชน และรับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินโครงการ ณ โรงแรม ซี เอส ปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการโรงเรียนปลอดภัย ครั้งที่ สามสิบเก้า โดยอบรมผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรในสถานศึกษาได้แลกเปลี่ยนพัฒนาความรู้และประสบการณ์ สามารถนำไปปรับใช้เพื่อสร้างสุขภาวะความปลอดภัยในสถานศึกษา และความปลอดภัยของนักศึกษา